สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะ แม่นิดกินแซ่บ Channel มาแล้วจ้า มื้อนี้พามากินสุกี้จ้า สุกี้ยากิทะเลจ้า อันมื้อนี้สั่งมาจ้า บ่ได้เฮ็ด มื้อนี้สั่งมาเพราะว่าอยู่ที่ทำงานนะจ๊ะ มื้อนี้อยู่ที่ทำงานจ้า ออกมากินข้าวเที่ยงจ้า ก็บ่แม่นเที่ยงดอกจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าย บ่ายสาม นี่หอยแมงภู่จ้ะ เขาบอกว่าทะเลว่าซั่นหอยแมงภู่แล้วก็มีหมึกนะคะ หมึก มีหยังแหน่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน คนกัน แล้วก็กุ้งจ้ะ มากินกันเลยจ้า กินกับแม่นิดเลยจ้ะพี่น้อง ซดน้ำ เห็นบ่ชัดปานใดเด้อจ้า พอ พอดีตั้งอยู่เทิงโต๊ะแหม แล้วกล้องก็อยู่ไกลไกล บ่ชัดปานใดเด้อพี่น้อง แซ่บจ้ะ ร้อน ร้อนมาก กินกันเลยจ้า สุกี้ทะเลว่าซั่น สั่งเขา รู้จักคักเนาะว่าแม่นิดมักเส้นนี่เนาะ กองอวกยั่วเลยเส้นนี่หอยแมงภู่จ้ะ แซ่บอยู่พี่น้อง อร่อยอยู่ค่ะ แซ่บอยู่ เขาเจ้าว่าใส่หมวก ผมบ่หลาย แม่นิดผมหลายเด้อจ้ะ แต่อยากใส่หมวกเพราะมันร้อนแดดจ้ะนี่ แดดส่องมาอร่อยจ้า แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้องกินข้าวไปน้อ ผู้อยู่ทุ่งอยู่ท่าดำไร่ดำนากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ คันอยู่หน้าบ้านก็สิจั่งซี้จ้า ทั้งเสียงรถทั้งเสียงหยังแหน่ เยอะแยะมากมาย ป๊าดก็ได้หลายคักแท้เนาะ กุ้งจ้า อร่อยจ้า หมึกจ้ะนี่ โอ้ย ร้อนพี่น้อง คันอยู่ข้างนอกก็ร้อนจั่งซี้ล่ะ คันอยู่ข้างในก็ว่าบ่เห็นหุ่ง เสียงนกเสียงกาเสียงร้านซ่อมเสียงรถวิ่งเต็มที่ <laughs> อิ่มแล้วพี่น้อง คืออิ่มเร็วแท้ บ่เบิดบ่หยังเลย อื อิ่มเร็วเถอะเนาะ อิ่มเหรอ อิ่มไหม พอบ่ เดี๋ยวมื้อแลงแม่นิดพามากินใหม่ กินตอนเที่ยงบ่ค่อยกินข้าวจักเทื่อละอิ่มเร็วบัด พี่น้อง หอย รถอีกแล้ว อยู่ในเมืองนะจ๊ะเนาะรถหลาย อิหยังนี่ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง น้ำดื่มแห่งพระคุณ แซ่บจ้ะ เขาเจ้าเฮ็ดขวดพอดีพอดีนี่ กินขวดหนึ่งนี่คือแบบว่าเอออิ่มพอดีจั่งซี้แหม น้ำดื่มแห่งพระคุณ นี่จ้ะ แซ่บ กินน้ำหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง กินข้าวลงไปกินน้ำตามลงไปหลายๆ น้ำก็สิได้ช่วยได้หลายอย่างในร่างกายเราจ้ะ ช่วยย่อย เฮ็ดให้ผิวพรรณดี แต่แม่นิดผิวพรรณบ่ดีดอก แม่นิดเป็นคนดำ สดชื่นจ้ะ มันกินง่ายแหม มันกินแบบ เออ เบิดพร้อมแหม หก หกร้อย บรรจุหกร้อยมิลลิลิตร แม่นิดกินเบิด คาบหนึ่งนี่กินเบิดเทื่อละสามขวดเดะ แต่ว่าก่อนหน้านี้แม่นิดกินมาแล้วขวดหนึ่ง ก็เลยเบิดแค่ขวดเดียว อร่อยจ้าน้ำ อิ่มแล้วจ้า มื้อนี้แม่นิดกินแซ่บพามากินสุกี้นะจ้าเนาะ กินสุกี้ทะเลจ้า ขอขอบพระคุณคนที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่นิดกินแซ่บ Channel แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า มีความสุข สุขภาพแข็งแรงจ้า พระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า